ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม CookieRun Tower of Adventure กันอีกเช่นเคย เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ลุยในส่วนของ Raid Champion กันมาอย่างเนิ่นนานเป็นเวลา สอง สัปดาห์ด้วยกันนะครับผมล่าสุด Raid Champion ก็ได้ถูกปิดตัวลงมีการสรุปของรางวัลไปที่เรียบร้อยและวันที่ สี่ นี้นะครับที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่วันที่ สี่ กันยาก็ได้มีการอัปเดตในส่วนของ patch ใหม่เข้ามาในเกม CookieRun ที โอ เอ ของเราเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำการสรุป patch คร่าวๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูว่าอัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ตัวใหม่โหมดใหม่กิจกรรมต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละเรื่องเลยแล้วกันนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ผมขอแนะนำ The Hunt Shop บริการรับเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเติมเกม CookieRun Tower of Adventure หรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆ ก็สามารถทักเข้าไปได้เลยที่ Line at The Hunt Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ตู้กาชาก่อนเลยดีกว่านะครับผมมีการอัปเดตในส่วนของคุกกี้รสลูกอมเม็ดนะครับเป็น Striker Magic ธาตุดินนะครับผมเป็นตัวละคร epic สายแปดธาตุดินที่สามารถทำ damage ได้พอสมควรนะครับผม damage ค่อนข้าง เอ โอ อี มากๆสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นคุกกี้รสลูกอมเม็ดเนี่ยเอาไปแปะธาตุดินให้ทุเรียนหรือว่าเอาไปเสริม damage ให้กับทีมธาตุดินที่คุณอยากจะเล่นนะครับผมตัวละครตัวนี้ถ้าปั้นสุดบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับผมสามารถแปะธาตุได้ มีความสามารถในการลดเกราะของศัตรูอีกต่างหากแล้วก็สามารถทำ damage ได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเพราะว่า artifact ของตัวน้องเองเนี่ยการกำเนิดอันยอดเยี่ยมนะครับผมมีส่วนในการเพิ่มขยาย debuff และก็เพิ่มความเสียหาย critical จากการกด skill พิเศษแล้วก็กด skill ultimate นะฮะผมนั่นหมายความว่าตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วก็ออราวนำไปแปะธาตุให้กับธาตุดินก็ได้ธาตุอื่นก็ดีนะครับเพราะว่ามีลดเกราะของตัว monster แล้วก็มี skill เอ โอ อี เคลียร์มอนที่ดีนะผมมาคู่กับตัวน้องคุกกี้รสหมาล่าที่เป็น rate up นะครับส่วนตู้ของ Big B หรือว่า Blackberry ก็ยังอยู่นะครับผมตู้ของ Pick Up พ่อมดก็ยังเหลืออีก หก วันนะครับผมและก็อีกหนึ่งตู้ที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้ และเป็นตัวละครที่ผมอยากจะได้ใน ไอ ดี มานานแล้วเพราะผมมีอาวุธของเขาถึง สี่ ดาวด้วยกันแบบไม่ครับนั่นก็คือคุกกี้ร็อกสตาร์นั่นเองนะครับผมเข้ามาพร้อมกับคุกกี้หมาป่าที่เป็นตู้ rate up นะฮะได้ให้เพื่อนๆมาจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วสำหรับใครที่ไม่มีคุกกี้ร็อกสตาร์เนี่ยสามารถมาเปิดจับจองกันได้เลยนะครับผมมาพร้อมกับตู้ artifact ของคุกกี้ร็อกสตาร์หรือว่าเวที Encore นั่นเองนะครับใครที่อยากได้คุกกี้ตัวใหม่รสลูกอมเม็ดก็มาจัดกันได้ หรือใครที่ยังอยากได้คุกกี้ร็อกสตาร์เจ้าปัญหาที่ออกยากเหลือเกินนะครับบาง ไอ ดี คนที่มีก็มีเลยคนที่ไม่มีอย่างผมเนี่ยก็ต้องการตู้ raid ซึ่งตอนนี้ก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากได้ตัวไหนก็จัดกันได้เลยนะครับสำหรับคุกกี้รสลูกอมเม็ดและล็อกสตาร์นั่นเองนะครับกระโดดเข้ามาในส่วนของโหมด raid นะครับผมได้มีการอัปเดตฟอรัสหรือเจ้าดอกไม้น้ำแข็งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย และสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญของโหมด raid ที่เปลี่ยนแปลงออกไปนั่นคือ ได้มีการเพิ่มระบบศึก rank ตรงนี้ครับตรงมุมขวาล่าง ตรงโหมด raid ตรงเนี้ยครับมันจะเป็นโหมด raid ปกติ แต่ถ้าเรากดไปที่ศึก rank ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเพิ่มพลังต่อสู้ที่ต้องการนะครับ recommend พลังต่อสู้อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน เราก็ต้องทำตัวละครให้เก่งขึ้นเพื่อที่จะมาลงโหมด rank แล้วโหมด rank เนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมไปเล่นมาเนี่ยมันมีความยากแบบค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ลงไปเนี่ยกดแบบ public ไปเนี่ยโอกาสผ่านเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมบอสอึดขึ้นมากนะครับให้เวลาตีจากสามนาทีเป็นหกนาที เพราะว่าบอสเนี่ยมีความยากค่อนข้างสูงมี mechanic ที่ยากมากขึ้นกว่าเดิม และก็ทำให้ตัวละคร support เนี่ยแอบจะได้กลับมาเฉิดฉายอย่างเช่น ตัวละครอย่างพริกป่นตัวละครอย่างคาโมไมล์เนี่ยเอามาเล่นในโหมดศึก rank เนี่ยบอกเลยว่าช่วยทีมได้มากนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายเติมเยอะอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถกดเอาตัว support เนี่ยมาช่วยทีมหรือว่ามา support ทีมให้ทีมเนี่ยสามารถลงผ่านไปได้ในโหมดศึก rank นั่นเองนะครับผมนอกจากระดับความยากที่ยากขึ้นนะครับผมยังมีการจัดอันดับที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับผู้เล่นที่เล่นในโหมดศึก rank นะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับจะถูกจัดอันดับอยู่ในตารางก่อนเสมอนะครับส่วนผู้เล่นที่เล่นในโหมดศึก rank ไม่ไหวนะครับสะดวกเล่นแค่โหมดปกติที่ สี่หมื่น เท่าเดิมเนี่ย rate ห้า สี่หมื่น เท่าเดิมเนี่ยอันนี้คือบอสก็จะง่ายนะครับง่ายมากอันนี้คือไม่มีอะไรเลย mechanic เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาบอสก็ยังไม่ได้อึดมากเท่าไหร่ตัวละคร สี่หมื่น เนี่ยก็ผ่านได้สบายๆผู้เล่นที่สะดวกลงแค่ rate ห้าตรงนี้ครับก็จะถูกจัดเข้าไปใน rank เหมือนกันแต่จะถูกจัดเข้าไปต่ำกว่าคนที่เล่นในโหมด rank อย่างแน่นอนเพราะว่าต่อให้คุณจะเล่นแบบโหมด raid ปกติ rate ห้าดีแค่ไหนอะคุณทำแบบสามสิบวิยี่สิบวิได้อะคุณก็ไม่สามารถขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ครับคนที่เล่นในโหมด rank ที่ผ่านแบบห้านาทีห้าสิบหรือห้านาทีห้าสิบห้าอะไรเงี้ยเกือบจะไม่ทันเนี่ยผู้เล่นเหล่านี้จะถูกจัดอันดับขึ้นไปอยู่ข้างบนของคนที่เล่นโหมดห้านะครับจะสังเกตได้จากสัญลักษณ์นี่เลยเนี่ยสัญลักษณ์โหมด rank อย่างตัวผมเองเนี่ยก็เล่นโหมด rank มาแล้วนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์รูปดาบไขว้แบบเนี่ยแบบเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยโหมด rank เนี่ยครับจะเป็นอันนี้เลยส่วนคนที่เล่นเป็นโหมดปกตินะครับตราตรงนี้จะไม่ใช่เป็นตาโหมด rank จะเป็นตาแบบสัญลักษณ์ rate V หรือว่า rate ห้าแทนแล้วอันดับเนี่ยก็จะถูกลดหลั่นลงมาต่ำกว่าคนที่เล่นโหมด rank แน่นอนนะครับผมรางวัลก็จะประมาณนี้เลยอย่างตอนนี้ผมอยู่ที่ top สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคนที่ไม่ได้เล่นโหมด raid หรือว่าโหมด rank หรือศึก rank เนี่ยก็อาจจะลดหลั่นไปที่ top สามสิบ หรือ top ห้าสิบ นั่นเองแต่ไม่ต้องซีเรียสนะเพื่อนๆผมว่าของรางวัลมันไม่ได้ต่างกันเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับการเพิ่มโหมดศึก raid เข้ามาเนี่ยมันเป็นการเพิ่มความท้าทายให้กับคนที่ลงทุนกับเกมไปเยอะแล้วอยากจะได้ความท้าทายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ยอย่างคนที่ลงแบบได้แค่นาทีเดียวเนี่ยเขาก็ลงทุนกับเกมไปค่อนข้างเยอะเนาะเขาก็อยากได้ความท้าทายแหละนะครับผม จี เอ็ม ก็เลยจัดมาเลยนะครับสำหรับโหมด raid หรือว่าโหมดศึก rank ที่ยากขึ้นกว่า rate ห้านั่นเองนะครับแต่ว่าใครไม่สะดวกนะครับก็กลับไปลงแบบ สี่หมื่น เหมือนเดิมก็ได้นะครับผม rate drop เนี่ยนางฟ้าโอกาสออกจากโหมดศึก rank เนี่ยมีโอกาสออกมากกว่าเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเทียบกับ สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเราเหนื่อยเกินไปนะครับ เรากลับมาลง สี่หมื่น ก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ กับโหมด raid ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมศึก rank นะฮะแล้วก็โหมดปกติแยกกันชัดเจน ใครอยากจะเก็บอันดับนะฮะก็ไปเล่นแบบศึก rank นะครับ เอาอันดับตรงนี้ เอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้เลย การแบก สิบเปอร์เซ็นต์ของสตรีมเมอร์ก็จะยากขึ้นแน่นอนนะครับ ผมไม่รู้ว่าช่องไหนจะยังแบกได้อยู่ไหม แต่ช่องผมอาจจะแบกยากแล้วนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อีกหนึ่งอีเวนท์ที่ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ คือยุทธการการกวาดล้างนะครับผมเป็นโหมดนี้เลยนะครับ ยุทธการการกวาดล้างเนี่ยจะเป็นในส่วนของการลงด่านแบบ endless นั่นเองนะครับ ถึงจะบอกว่า endless เนี่ยก็มีการจำกัดเวลาไว้ที่ สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องนำตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยลงกับเพื่อนในทีมนะครับ เหมือนโหมด raid เลยนะครับ สี่ คนอย่างในห้องเนี่ยผมสามารถชวนเพื่อนเข้ามาลงได้ แล้วเวลาคุณชวนเพื่อนเข้ามาลงปุ๊บทุกครั้งที่ฆ่า monster เนี่ยคุณจะได้รับคะแนน ซึ่งในตัวของคะแนนเนี่ยมันจะสามารถสะสมไปเป็น buff คะแนนตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นให้ได้คะแนนรวมถึง สี่ ล้านขึ้นไปนะครับ คุณจะสามารถได้ buff ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลยี่สิบห้า ได้เลย อย่างเช่นผมเนี่ยผมเล่นโหมดเนี้ยไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมผมก็ทำคะแนนรวมไปทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านสี่แสนแล้ว ซึ่งผมก็ได้ buff มาจนถึงเลเวลยี่สิบห้าไปที่เรียบร้อยก็คือจริงๆมันใช้แค่ สี่ ล้านเองครับผม ผมก็จะได้พลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลือดเพิ่ม สามพัน เสียหายคีสี่สิบ เสียหายท่า สี่สิบ ลด cool time สิบห้า อันนี้คือ buff แบบ full buff เลยนะ คือผมสะสมจนถึงครบเลเวลสุดท้ายนะผม แล้วเวลาผมไปเล่นในโหมดเนี้ยผมก็จะได้ buff จากตรงเนี้ย buff คะแนนตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงอาจจะไปไม่ถึงล้านคะแนนเพราะว่ายังไม่มี buff ตรงเนี้ยคอยช่วยให้ทีมเราแข็งขึ้นนั่นเองนะครับผมโหมดนี้ไม่มีอะไรมากครับจัดตัวไปเล่นกับเพื่อน และเป็นโหมดที่ตัว support ขึ้นมือมากๆนะครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับคาโมไมล์กับพริกป่นนี่เห็นไหมตัว support คือขึ้นมือมากๆส่วนตัว damage ก็แล้วแต่ทีมครับบางคนก็ยังใช้โคลาบีอยู่บางคนก็ใช้เชอรี่มาช่วยเคลียร์มอนบางคนก็ใช้ผิวเลมอนนะครับแน่นอนขาดไม่ได้เลยคือพริกป่นกับคาโมไมล์เพราะว่าในระหว่างการเล่นของโหมดนี้ครับจะมีบาง phase ที่เราจะโดนลดเลือดหรือว่าโดนคำสาปเรื่อยๆนั่นทำให้คาโมไมล์ต้องฮิวสู้นะครับมันสำคัญมากๆเลยต้องฮิวสู้กับคำสาปที่ถูกลดเลือดไม่อย่างนั้นเนี่ยโล่พริกป่นอย่างเดียวไม่สามารถเอาอยู่นะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเอาฮิวไปอย่างเดียวเนี่ยแล้วโดนมอนลุมตีมากๆเนี่ยก็ไม่ไหวเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างพริกป่นหรือคาโมไมล์เนี่ยก็เริ่มมีที่ยืนใน raid นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในศึก rank ด้วยเนาะที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นในโหมด raid ปกตินะครับแล้วก็หลังจากที่เราเก็บแต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถมากดตรงนี้ได้ครับแล้วก็สามารถรับรางวัลได้เลยมันจะก็จะมีทั้งรางวัลฟรีกับรางวัลพรีเมียมครับซึ่งรางวัลพรีเมียมเนี่ยผมซื้อไปแล้วราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับผมส่วนรางวัลฟรีทุกคนก็สามารถรับได้เลยจะเป็นตั๋วกาชาตู้ raid แล้วก็เพชรนะครับจำนวนหนึ่งแล้วก็เป็นตั๋ว artifact ตู้ raid นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่พอใจสำหรับรางวัลฟรีสามารถมากดซื้อรางวัลพรีเมียมแล้วก็รับตั๋วกาชาตู้ raid กับตั๋ว artifact ตู้ raid อย่างละสิบใบได้เลยนะครับผมทำแต้มถึงแค่ สี่แสนเนี่ยคุณก็สามารถได้ S บวกบวกแล้วนะครับไม่ยากนะลองไปเล่นดูครับโหมดนี้ก็เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆเพลินๆนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของรางวัลอันดับตรงนี้นะครับเริ่มต้นที่ top สามสิบซึ่งของรางวัลก็ น่ารักน่ารักนะครับผมเอาไว้พอกุ้มกิ่มแล้วกันเนาะทุกคนก็อาจจะอยู่ใน top สามสิบ ได้โดยง่ายนะผมมีเวลา สอง อาทิตย์ก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับโหมดยุทธการกวาดล้างนั่นเองนะครับอ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับผมในทุกๆวันของยุทธการกวาดล้างเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น quest ประจำวันครับที่คุณจะได้รับคุกกี้เสี่ยงทายอ่ะซึ่งคุกกี้เสี่ยงทายเนี่ยมันคือของรางวัลแบบสุ่มนะครับผมมันจะเป็นการให้เรากดคุกกี้เสี่ยงทายเนี่ยครับมันจะมีกิจกรรมคุกกี้เสี่ยงทายอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นกิจกรรมคุกกี้เสี่ยงทายอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งคุกกี้เสี่ยงทายนำโชคเนี่ยเราจะได้จากรายวันเนี่ยวันละ สาม ชิ้น รวมกับตรงในโหมดยุทธการเนี่ยก็จะเป็นวันละ สี่ ชิ้นนะครับผมคุกกี้เสี่ยงทายมันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเอาคุกกี้ขึ้นมาแล้วเราก็กดจิ้มสี่ทีครับผมใครได้สีทองใครได้สีแดงใครได้สีฟ้าใครได้สีเขียวอะไรเงี้ยก็วัดดวงกันไปนะครับผมใครที่ได้สีทองเนี่ยบางคนเนี่ยได้ถึงทั่งทองได้ถึงกล่องเลือกอาวุธทองบางคนได้กล่องเลือกของแดงอะไรต่างๆแล้วแต่ดวงบางคนได้เพชรบางคนได้เงินนะครับของรางวัลมีต่างๆมากมายมันจะมีบอกเลยว่าคุกกี้เสี่ยงทายระดับ uncommon จะแจกอะไรบ้างนะครับคุกกี้เสี่ยงทายระดับ rare คุกกี้เสี่ยงทายระดับ epic แล้วก็คุกกี้เสี่ยงทายระดับ super epic แล้วก็คุกกี้เสี่ยงทายระดับ unique นะครับผมเนี่ยโอกาสออก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือมันจะมีโอกาสออกของตามนี้เลยครับของค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคุกกี้ epic แบบสุ่มหนึ่งตัวอืมแจกคุกกี้ epic กันตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือบางคนก็ได้แบบหีบเลือกอุปกรณ์ unique เนี่ยเห็นไหมอยากได้อะไรก็ลองมาเล็งๆดูไว้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็วัดดวงนะครับผมคนที่ดวงดีก็ดวงดีเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกินคุกกี้เสี่ยงทายระดับ rare ยังได้ไม่เกิน epic เลยนะครับกดมาสองวันแล้วเนี่ยยังได้แค่ rare สีฟ้าเท่านั้นเองยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปถึงสีทองกับเขาเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับสำหรับกิจกรรมคุกกี้เสี่ยงทายเนาะในส่วนของศูนย์ผลิตนะครับได้มีการอัปเดตระบบผลิตไอเทมนะครับผมเลื่อนทางขวามาก็จะเจอกดเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอกับการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ระดับสูงหนึ่งอันโดยแลกกับสีเงินเนี่ยยี่สิบอันนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้สามเหลี่ยมทองหนึ่งอันใช้สีเงินยี่สิบอันที่คุณมีเยอะๆเนี่ยสามารถผลิตได้นะครับสูงสุดสองร้อยชิ้นนะครับผมก็ใช้ทั้งหมด สี่พัน เงินนะครับ refresh สิบสี่ วันหรือว่า สอง สัปดาห์โดยประมาณนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนกับตอนที่เราแลกในร้านค้าแต่มันถูกย้ายมาอยู่ในศูนย์ผลิตนะครับผมก็คือตั๋วการันตีของแดงถึงของทองขึ้นไปที่เอาตั๋ว Battle Pass หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบไปแลกนะครับ อันนี้ก็ถูกมายัดอยู่ในศูนย์ผลิตเป็นที่เรียบร้อยในหัวข้อของผลิตไอเทมทั้งสองอย่างนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็การผลิตอุปกรณ์ Artifact นะครับผมได้มีการอัปเดตการ์ดกล้วยการ์ดซอสพริกแล้วก็การ์ดทุเรียนเข้ามานะครับใครอยากได้สามใบไหนก็อย่าลืมไป craft ไปจัดกันได้นะครับมีเวลา สิบสี่ วันก่อนที่ศูนย์ผลิต Artifact จะรีนั่นเองนะครับ patch ใหญ่ทั้งทีนะครับแน่นอนก็มีการอัปเดตในส่วนของเซตอุปกรณ์ใหม่เข้ามาสองเซตด้วยกันนั่นก็คือเซตชุดทองคำแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือเซตนักมายากลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนะครับผมเซตชุดทองคำเนี่ยเป็นเซตที่เพิ่มอัตรา critical ที่หมวกนะครับผมส่วนที่เสื้อเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเสียหาย skill พิเศษแล้วก็ที่กางเกงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเสียหายท่าไม้ตายนะครับความสามารถเมื่อใส่ครบเซตนะครับจะเพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุให้กับธาตุของคุกกี้ที่ทำเครื่องหมายธาตุที่ติดตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เพิ่มขยาย debuff สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เซตนี้เนี่ยถ้าให้พูดง่ายๆ มันก็คือเซตของตัวละครอย่างลูกอมเม็ด หรือว่าเซตตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมหลายคนถ้าอยากจะไปสุดกับตัวละครลูกอมเม็ดนะครับผมมีทั้งเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตาย มีทั้งเพิ่มความเสียหาย skill พิเศษ มีทั้งเพิ่มอัตรา critical ไปในตัวด้วยนะครับผมทำให้ลูกอมเม็ดเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงมากขึ้น รวมถึง artifact ของเจ้าลูกอมเม็ดเองเนี่ยก็เพิ่มความเสียหาย critical จากการกด skill และการกด ultimate อยู่แล้วนะครับผมมีการแปะธาตุแล้วก็ขยาย debuff เนี่ยไปช่วยในส่วนของการแปะธาตุได้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายในการโจมตีธาตุที่ถูกแปะอยู่อีกต่างหากนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเซตทองคำนั้นเป็นเซตของตัวละครใหม่อย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนนะครับอีกเซตหนึ่งนะครับผมเป็นเซตนักมายากลผู้ยิ่งใหญ่ชั่วนิรันดร์นะครับผมส่วนของหมวกเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี ส่วนของเสื้อเนี่ยจะเพิ่ม เอช พี แล้วก็ส่วนของกางเกงเนี่ยจะเพิ่มในส่วนของพลังป้องกันนั่นเองนะครับความสามารถของการใส่ทั้งเซตก็คือเมื่อใช้ท่าไม้ตายจะเพิ่มความเสียหายธาตุเดียวคุกกี้ที่ติดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ใกล้เคียงเป็นเวลา สิบสอง วินาที แล้วก็จะเพิ่มขยาย buff อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมจริงๆแล้วเซตนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าใส่ให้ล็อกสตาร์อาจจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันมีขยาย buff เข้ามาให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดดๆถ้าเกิดว่าคุณใส่ครบเซตแต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกดใช้ท่าไม้ตายจะเพิ่มความเสียหายธาตุเดียวกับคุกกี้ที่ติดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมใกล้เคียงด้วยนะครับ สิบสอง วินาที นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเอาล็อกสตาร์ไปเล่นกับโซดาเซตเนี้ยจะคุ้มค่าและเหมาะสมที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาเซตนี้ไปเล่นกับตัวละครอื่น ตรงนี้เนี่ยจะเสียไปเลย คือเมื่อคุณใช้ ulti ปุ๊บเนี่ยคุณจะไม่สามารถเพิ่มความเสียหายธาตุเดียวกับคุกกี้ที่ติดตั้งให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ เพราะว่าตัวของล็อกสตาร์เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะมันไปได้กับโซดานั่นแหละ โซดาเป็นธาตุน้ำเหมือนกัน โซดามันจะได้รับผลของการใส่เซตตรงนี้นะครับผม แต่ขยาย buff เนี่ยก็ยังได้อยู่ทุกคน และสิ่งที่จะหายไปของเซตกีตาร์ที่พวกเราใช้อยู่เนี่ย คือปกติกีตาร์เราจะใช้เป็นส่วนของกางเกงนะครับ กางเกงเราก็จะอัพมาสูงสุดเลยเพื่อเอาขยาย buff สิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แล้วก็ปลุกพลังเพิ่ม ส่วนเสื้อเนี่ยเราใช้เสื้ออะไรก็ได้ที่บวกขยาย buff ที่เป็นสีแดง หมวกเนี่ยจะมีหมวกขยาย buff อยู่แล้วเนาะ ก็คือหมวกนี้นับได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหมวกอันนี้เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตี กางเกงอันเนี้ย มันเพิ่มพลังป้องกัน ซึ่งมันไม่ได้เหมาะกับล็อกสตาร์ขนาดนั้นครับผม จะใช้ได้ต่อเมื่อคุณมีออฟขยาย buff ที่สวยมากจริงๆนะครับในกางเกงเนี่ย แล้วเอาไปเล่นกับโซดา ห้า ดาว หรือตัวล็อกสตาร์ห้าดาวเนี่ยถึงจะเหมาะนะครับผม อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับว่าเฮ้ยพี่จริงๆแล้วเซตเนี้ยมันก็เหมาะกับล็อกสตาร์แล้วก็ใช้ไปได้ทุกที่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวเท่าที่อ่านจาก skill set เนี่ยผมมองว่า ใช้เซตเดิมของล็อกสตาร์ยังดีอยู่นะครับผมรอเซตใหม่ในอนาคตที่อาจจะอัปเดตเข้ามา และน่าสนใจกว่านี้น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับสองเซตที่ถูกอัปเดตเข้ามาก็ชุดทองคำนะครับผมแล้วก็นักมายากลเนาะใครอยากได้เซตไหนก็อย่าลืมไปลองดูนะครับผมตอนนี้ยังไม่เข้าร้านค้านะครับผมมี drop ได้อย่างเดียวกับมีได้จากกล่อง การันตีแดงที่แบบเลือกครับแบบเลือกของแดงอะไรเงี้ยสองเซตนี้ก็เข้าแล้วนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็น drop เนาะแต่ยังไม่มีให้ craft craft อาจจะเป็น patch หน้านั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมก็มีโบนัสสุ่มคุกกี้รสลูกอมเม็ดปกติเลยนะครับผมก็จะได้เป็นส่วนของอีโมจินะครับรสลูกอมเม็ดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของการแจกเศษสำหรับคนที่ปั้นลูกอมเม็ดนะครับนี่ของว่าประมาณนี้ชิ้นส่วนอดิฟง artifact เอาไปเปิดเล่นกันต่อได้นะครับผมแล้วก็กิจกรรมเรื่องราวของคุกกี้รสลูกอมเม็ดนะนี่ผมก็เล่นหมดแล้วนะครับอันนี้ก็แจกเพชรด้วยตัวแบล็คเบอร์รี่ก็ยังอยู่นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นคุกกี้เสี่ยงทายที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วในช่วงของโหมดยุทธการนั่นเองกิจกรรม Time Attack นะครับได้มีการ reset และเปลี่ยนด่านไปที่เรียบร้อยมีเวลาสองสัปดาห์อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับเพชรฟรีของแจกฟรีนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะกิจกรรม login เช็คชื่อนะครับผมอันนี้ก็จะแจกไปในส่วนของตั๋วกาชาตู้ raid แล้วก็ตั๋ว artifact ตู้ raid ถ้าเกิดว่าคุณ login ได้ตามนี้อย่างผมเนี่ย login มาเข้าวันที่สองแล้วนะฮะก็จะได้ของประมาณนี้เลยถ้า login ครบ สิบสี่ วันนะครับและก็กิจกรรมเชิญเพื่อนได้มีการ reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ทำกิจกรรมเชิญเพื่อนรอบที่แล้วผ่านนะครับผมอย่าลืมมาเข้ามาเช็คตรงนี้นะครับผมมีให้ทำอีกแล้วใครมีตัวไก่ใครมี ไอ ดี รองหรือใครมีเพื่อนที่สามารถวนเชิญกันได้เนี่ยก็อย่าลืมเชิญเพื่อนแล้วก็ไปรับของฟรีกันนะครับผมอย่าลืมไปทำกันด้วยนะมาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับผมอีกหนึ่งไฮไลท์ของคนที่ซื้อ Tower Pass แบบต่อเนื่องและสะสมมาตลอดนั่นเองนะครับผมอย่างผมเองเนี่ยซื้อ Tower Pass ตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ Tower Pass ที่สามและกำลังจะเข้าสู่ Tower Pass ที่สี่นะครับผมทางเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตในส่วนของระบบรางวัลซื้อสะสมนะครับสำหรับคนที่เติม Tower Pass สะสมเนี่ยคุณก็จะได้รับของรางวัลย้อนหลังด้วยอย่างผมเนี่ยเติมมาแล้วสามครั้งนะครับผมครั้งแรกเนี่ยถ้าคุณเติม Tower Pass เนี่ยคุณจะได้รางวัลเป็นตั๋วกาชาสีทองนะครับเป็นตั๋วตู้ปกติเนี่ยสี่สิบใบเออค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเติมต่อเนื่องครั้งที่สองเนี่ยคุณก็จะได้ในส่วนของหีบเลือกอุปกรณ์ super epic นะครับผมหรือหีบแดงนั่นเองก็คือสามารถเลือกอุปกรณ์ได้หนึ่งชิ้นเลยรวมถึงเซตใหม่เนี่ยก็ถูกอัพเข้ามาให้เลือกแล้วสำหรับใครที่อยากได้อุปกรณ์เซตใหม่นะครับก็อย่าลืมมากดเลือกในนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่เติม Tower Pass นะแล้วก็ถ้าเติมต่อเนื่องครั้งที่สามเนี่ยก็จะได้รับตั๋วสุ่ม artifact ทั่วไปเนี่ยสี่สิบใบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อีกสิบวันเนี่ย Tower Pass ก็จะเข้าสู่ซีซั่นสี่นะครับผมถ้าเกิดว่าผมเติมต่อไปถึงสี่ ห้า หกนะครับมาดูกันว่าได้อะไรนะครับเติมต่อครั้งที่สี่ผมจะได้เป็นอาวุธ unique แบบสุ่มก็คืออาวุธทองแบบสุ่มอืมอันนี้คือค่อนข้างน่าลุ้นมากๆนะครับไม่ต้องมาลุ้นว่าจะแดงหรือทองแล้วเปิดมาปุ๊บดูเลยว่าทองของใครนะครับผมอันนี้ก็มาดูกันเนาะครั้งที่ห้าเป็นเพชร สามพัน และครั้งสุดท้ายเป็นหีบเลือกอาวุธทองเลยแบบไม่ต้องมานั่งสุ่มแบบครั้งที่สี่นะผมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเติม Tower Pass อย่างต่อเนื่องจนถึงหกครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถ สะสมแล้วก็ได้รับของรางวัลทั้งหมดไปตรงนี้เลยนะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแล้วก็ยิ้มร่าเริงกันทุกคนแน่นอนนะครับแล้วก็ได้มีการนำแพ็คเหรียญเนี่ยมาขายนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทได้สองล้านเหรียญเนี่ยซื้อได้ทุกสัปดาห์นะผมก็จะได้ห้าครั้งต่อสัปดาห์เช่นเดียวกันกับแพ็กเกจชาร์จคัมภีร์ศักยภาพธาตุนะครับผมสามสิบใบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนซื้อก่อนหน้านี้ไปบอกเลยว่าแอบเจ็บปวดนิดหน่อยที่แพ็คละสามร้อยบาทได้สี่สิบใบแต่อันนี้ก็เป็นแพ็คที่ reset ทุกสัปดาห์แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตลอดไปไหมนะครับผมที่เหลือก็ไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของโปรโมชั่นลดราคา สองร้ ร้อยห้าสิบ บาทก็ถูก reset นะครับผมสำหรับคนที่เล่นบน Google Play Game Beta นะครับผมใครที่มีส่วนลดขึ้นนะครับผมอย่าลืมไปกดซื้อส่วนลดฟรี สองร้อยห้าสิบ บาทกันด้วยนะครับส่วนลดนี้เนี่ยสามารถเอาไปลดแพ็กเกจอื่นได้ด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อในตารางตรงนี้อย่างเดียวนะครับผมก็ซื้อแพ็กเกจไปแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท โดยมันจะลดราคาเหลือศูนย์บาทเลย อันนี้มันไม่ขึ้นให้เห็นแล้วเนาะอันนี้คือผมซื้อไปแล้วนะฮะมันก็เลยจะไม่ขึ้นแพ็กนั้นให้เห็นแล้วเนาะบางคนซื้อได้ซื้อไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับส่วนตัวผมซื้อได้แค่ ไอ ดี เดียว ไอ ดี ต่อไปก็คือซื้อไม่ได้แล้วหลังจากที่ลองนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอัปเดต patch ใหญ่ที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะฮะผมบอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเนื้อเรื่องใหม่ให้พวกเราได้เล่นนะครับผมหรือว่ามีโหมดใหม่อย่างยุทธการกวาดล้างนะครับหรือว่าโหมดศึก rank เนี่ยมาให้เราได้ challenge กันไปอีกขั้นนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมแบบชิวๆก็สามารถเล่นได้ทุกกิจกรรมแล้วก็ทุกโหมดที่อัปเดตเข้ามาของรางวัลก็ขึ้นอยู่ตามศักยภาพแล้วก็ตามตัวละครที่คุณมีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Lavilus ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือ live stream สวัสดีทุกคนนะครับ